สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วค่ะสำหรับการเรียนออนไลน์ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยกินดี อยู่ดี มีสุข วันนี้นะคะคุณครูบีก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการแปรงฟันและการทำความสะอาดร่างกาย และเรื่องสุขนิสัยในการขับถ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม วันนี้คุณครูบีก็มีเพลงเกี่ยวกับการแปรงฟันมาให้เด็กๆได้ฟังและเคลื่อนไหวร่างกายกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายกันเลยค่ะ
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟังเพลงและได้เคลื่อนไหวร่างกายกันไปแล้ว สนุกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ การแปรงฟันและการทำความสะอาดร่างกาย เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องแปรงฟันทุกวัน ถ้าเราไม่แปรงฟันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ ถ้าเราไม่แปรงฟันนะคะ ก็จะทำให้เราฟันผุ จะทำให้เราปวดฟัน และเราก็จะต้องไปพบคุณหมอกันใช่ไหมคะเด็กๆ การแปรงฟันนะคะก็คือการที่เราทำความสะอาดช่องปาก ลิ้นและฟัน การแปรงฟันจึงเป็นสิ่งสำคัญ เด็กๆจะต้องแปรงฟันกันทุกวันนะคะ แล้วเด็กๆคิดว่าอุปกรณ์การแปรงฟันมีอะไรบ้างคะ มีใครตอบคุณครูบีได้บ้างคะ อุปกรณ์การแปรงฟันอย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือแปรงสีฟัน แปรงสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัว เด็กๆจะไปใช้ร่วมกับเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ร่วมกับเพื่อนไม่ได้นะคะ อุปกรณ์การแปรงฟันอย่างที่สองก็คือ ยาสีฟัน และอุปกรณ์อย่างที่สามนะคะก็คือแก้วน้ำค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบถึงอุปกรณ์การแปรงฟันไปแล้ว แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า การแปรงฟันที่ถูกวิธีนั้นจะต้องแปรงอย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบนะคะ วันนี้คุณครูบีก็มีคลิปวิดีโอการแปรงฟันที่ถูกวิธี มาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เกร็ดความรู้สำหรับเด็กๆในวันนี้คือ แปรงฟันอย่างไรให้ถูกวิธี การแปรงฟันอย่างถูกวิธีนั้น จะช่วยให้เด็กๆมีสุขภาพฟันที่ดี การแปรงฟันที่ถูกต้อง ควรใช้เวลาอย่างน้อย 2 นาที ขณะแปรงควรสะบัดข้อมือสั้นๆเป็นจังหวะ ไม่ควรแปรงอย่างเร่งรีบหรือรุนแรง ฟันบนให้สะบัดแปรงลงล่าง ฟันล่างให้สะบัดแปรงขึ้นบน จากนั้นก็แปรงด้านในทั้งฟันบนฟันล่าง ในส่วนของฟันที่ใช้บดอาหาร ควรแปรงให้สะอาดเป็นพิเศษ และอย่าลืมแปรงลิ้นด้วย ที่สำคัญคือ ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง
ตอนนี้เด็กๆก็ได้ทราบถึงวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันกันทุกวันด้วยนะคะ และที่สำคัญเด็กๆจะต้องแปรงฟันกันให้ถูกวิธีด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ฟันของเรานั้นขาว สวย สะอาด ต่อมานะคะเรื่องสุขนิสัยในการขับถ่าย การขับถ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญหลังจากที่เด็กๆตื่นนอนในตอนเช้านะคะ เด็กๆก็จะต้องขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย เด็กๆจะต้องฝึกให้เป็นนิสัยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เด็กๆมีสุขภาพที่ดี แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกวิธีนั้น มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นตอนที่1ก็คือให้เด็กๆนั่งบนโถส้วม และจะต้องไม่ขึ้นไปเหยียบบนโถส้วมนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ขั้นตอนที่2นะคะ กระดาษชำระที่ใช้แล้วให้ทิ้งลงถังขยะนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่3หลังจากที่ขับถ่ายเสร็จแล้ว ให้เด็กๆกดชักโครกทุกครั้ง และขั้นตอนที่ 4 หลังจากที่เด็กๆใช้ห้องน้ำห้องส้วมแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้ทราบถึงวิธีการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกวิธีกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบีก็ได้สอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการแปรงฟันและการทำความสะอาดร่างกาย และเรื่องสุขนิสัยในการขับถ่าย เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย